นี่ไม่ใช่เก้าอี้ดนตรีนะครับแต่เป็นศึก ONE หนึ่งเจ็ดศูนย์ครับที่มีการโยกเอานะครับ นาบิลนะครับที่จะชกกับเคียมรันนะครับเปลี่ยนเป็น นะครับนาบิลนะครับมาชกกับนิโคคาริโลแทนครับโอ้โห สลับเป็นเก้าอี้ดนตรี ไปนั่นเลยฮะเหตุผลก็เนื่องด้วยว่าซูเปอร์เล็กนะครับเกิดอาการบาดเจ็บนะครับไม่สามารถชกกับนิโคได้ครับทางผู้จัดนะครับก็เลยต้องเลื่อนนะครับเอานาบิลนะครับขึ้นมาชกกับนิโคแทน แล้วก็มาลุ้นกันว่าเคียมรันครับจะมีนะครับคู่ชกในรายการนี้หรือเปล่านะครับก็ต้องติดตามข่าวกันอย่างใกล้ชิดนะครับโอ้แต่ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ เหลือเวลาอีกไม่ถึงเดือนแล้วนะครับกับองค์กรระดับระดับโลกอย่างวันนะครับจะนะครับจะเปลี่ยนคู่มวยกันอย่างง่ายดายแบบนี้ครับแล้วเคียมรันที่ซ้อมมานะครับถ้าเกิดเขาไม่มีคู่ชกจะเป็นอย่างไรครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมคิดว่าบอสชาตรีทำถูกแล้วครับ ที่คิดว่าถ้าไม่มีคู่ซุปเปอร์เล็กนะครับกับนิโคนะครับจะมีดราม่าเกิดขึ้นมากกว่านี้อย่างแน่นอนครับ เมื่อมีคู่นาบิลนะครับชกกับนิโคแทนนะครับ คนที่คิดว่าสบายตัวสบายใจที่สุดในเรื่องนี้นะครับก็น่าจะเป็นเคียมรันนะครับโอ้โหไม่ต้องเจอกับมวยชกยากอย่างนาบิลแล้วครับโอ้โหเคียมรันนะครับ น่าจะสบายใจเลยครับทีนี้ก็รอลุ้นว่าให้บอสชาตรีนะครับส่งใครก็ได้ครับมารับหมัดกับเคียมรันทีผมว่าเคียมรันถ้าไม่เจอกับนาบิลนะครับ เขามีโอกาสชนะได้สูงมากๆครับเพราะนักมวยคนนี้นะครับไม่น่าจะแพ้ใครนะครับในสายตาผมในเวทนี้นะครับถ้าไม่ใช่นาบิลหรือซุปเปอร์เล็กหรือนิโคครับ แล้วทีนี้เมื่อเคียมรันสบายตัวสบายใจรอดตัวไปแล้วความซวยมาตกที่ใครล่ะ ความซวยนะครับก็มาตกที่นิโคคาริโลทันทีครับโอ้โหผมว่านิโคนะครับเจอกับซุปเปอร์เล็กง่ายกว่าเจอกับนาบิลนะครับ นี่ไม่รู้ว่าจะต่อยนะครับนาบิลร่วงได้หรือเปล่าครับโอ้ต้องหนักจริงๆนะครับถึงจะต่อยนาบิลร่วงได้นะครับ คุณคิดว่านิโคไหวหรือเปล่าครับเมื่อต้องมาเผชิญหน้ากับ นาบิลอานานครับ